สวัสดีท่านผู้ชมและเหล่า Dhammanista ทุกท่านค่ะ พระสูตรในสวน พระสูตรที่ สิบสี่ นี้นะคะ ก็มีชื่อเป็นภาษาบาลีนะคะ ดูเหมือนจะเพราะนะคะว่าเอฬกสูตรค่ะ แต่มาดูคำแปลของมันซะก่อนนะคะว่าเอฬกะเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ เอ่อ ขออนุญาตใช้คำแปลเป็นภาษาไทยตรงๆเลยนะคะ เอฬกสูตรก็แปลว่าหนอนรันขี้นั่นเองค่ะ หนอนรันขี้นี้ใน ภาษา ถิ่นภาคอีสานเขาก็จะเรียกกันว่า แมงกุดจี่นั่นเองนะคะ เคยได้ยินใช่ไหมคะ แมงกุดจี่นี่ก็จะเอ่อ enjoy นะคะ อยู่กับการกินขี้ควายนั่นเองนะคะ ขี้ควายหรือว่าขี้สัตว์ทั้งหลาย ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่ที่ พระเชตวันนะคะ เมืองสาวัตถีค่ะ ภิกษุทั้งหลายก็เข้าไปเฝ้านะคะ พระองค์ก็จึงตรัสเอฬกสูตรเนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่จะเตือนสติภิกษุทั้งหลายนะคะ ดังนี้ค่ะ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะชื่อเสียงเป็นอันตรายแก่การบรรลุธรรมอย่างยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย แมลงเอฬกะหรือหนอนรันขี้เนี่ยนะคะ มันจะกินขี้เต็มท้อง มีขี้วัวขี้ควายกองใหญ่อยู่ข้างหน้า มันคุยอวดหนอนตัวอื่นๆว่าเรากินขี้เต็มท้องแล้ว ยังมีขี้กองใหญ่อยู่ข้างหน้าเราอีกเห็นไหม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูปก็เหมือนกัน ตกอยู่ใต้อิทธิพลของลาภสักการะชื่อเสียง ไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ได้อาหารฉันเต็มบาตรแล้วกลับวัด ยังมาคุยอวดภิกษุรูปอื่นอีกว่า ผมได้อาหารพอแก่ความต้องการแล้ว วันนี้ยังมีทายกนิมนต์ผม ไปฉันในวันรุ่งขึ้นอีกด้วย และยังได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ ยารักษาโรคอีกเป็นอันมากเลย พระพุทธองค์ก็ตรัสสอนเขาว่าภิกษุรูปนั้นเนี่ยได้ตกอยู่ใต้อิทธิพลของลาภสักการะแล้วก็ชื่อเสียงเสียแล้วนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยภิกษุรูปนั้นย่อมดูหมิ่นภิกษุผู้ทรงศีลอื่นๆว่ามีบุญน้อยนะคะ มีศักดิ์น้อย ไม่ร่ำรวยปัจจัยสี่เท่าตัวเองนะคะ ข้อนี้จะเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ และเพื่อความทุกข์แก่เธอตลอดกาลนานค่ะ จากพระสูตรที่ว่าด้วยแมงกุดจี่หรือว่าหนอนรันขี้เนี่ยแหละค่ะ เอฬกสูตรเนี้ย พระ ท่านอาจารย์เสถียรพงษ์วรรณปกค่ะ ท่านก็ได้ขยายความเอาไว้นะคะ ด้วยประโยคที่ดีมากเลย ท่านบอกไว้ว่า พระงามที่จน คนงามที่รวยค่ะ ภิกษุรูปใดอวดร่ำอวดรวย แล้วก็ดูหมิ่นพระรูปอื่นว่าไม่ร่ำรวยเหมือนตนเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับหนอนรันขี้ค่ะ ที่กินขี้เต็มท้อง แล้วก็ร้องอวดหนอนรันขี้รูปอื่นๆ ว่าเห็นไหมเห็นไหม ข้ามีขี้กินเยอะเลยนะคะ แล้วท่านอาจารย์เสถียรพงศ์ก็บอกเขาว่าหนอนดันขี้เนี่ยภาคอีสานก็เรียกว่าแมงกุดจี่นั่นเองนะคะ มันก็จะปั้นขี้เป็นก้อนๆแล้วก็ใส่ไปนะคะ ใส่ไปข้างหน้าของมัน นั้นท่านอาจารย์เสถียรพงศ์ก็บอกว่าพระที่อวดร่ำอวดรวยปัจจัยสี่ก็เห็นจะเรียกว่าเอฬกะนี่แหละค่ะ ก็ไปแปลเป็นภาษาไทยกันเอาเองนะคะ นี่แหละค่ะก็คือช่วงพระสูตรในสวนนะคะ ชอบไหมเอ่ยกับพระสูตรดีๆแบบนี้ในบรรยากาศของสวนสบายๆนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ช่อง Dhammanista Channel ช่องสำหรับนักเดินทางทางจิตวิญญาณด้วยค่ะ กดง่ายๆที่มุมด้านนี้เลยนะคะ สำหรับพระสูตรนี้ครูบิ๊กต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในพระสูตรหน้านะคะ สวัสดีค่ะ